ก็ SEUB TALK ใน EP นี้ครับเราก็จะมาคุยกันถึงตรงเรื่องสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในประเทศไทย โดยเราจะ โฟกัสที่เรื่องของตัวน้ำเพราะว่ามูลนิธิสืบเนี่ยก็มีการ ติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำมาตลอดที่มีผลกระทบต่อตัวผืนป่าและระบบนิเวศครับโดยเราจะมาโฟกัสกันเรื่องของตัวการสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยเพราะว่า มูลนิธิสืบเนี่ยก็ติดตามคัดค้านมาตลอดอย่างของตัวโครงการอ่างเก็บน้ำวังตะโนดเอง หรือว่าตัว ของมะเดื่อในกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่เนี่ยคืนนี้มันก็มีคำถามเกิดขึ้นมาว่า เราเนี่ยจำเป็นต้องสร้างอ่างจริงๆเหรอเพื่อที่จะได้น้ำมาเนี่ยมันมีวิธีการอื่นไหมที่เราจะได้น้ำแต่ว่าวันนี้ก็อยากเชิญชวนอาจารย์มาพูดคุยในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในคนที่ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำก็สวัสดีอาจารย์สิตางครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอยากจะถามเบื้องต้นก่อนว่า ภาพรวมการจัดการน้ำของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไงครับในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันมีวิวัฒนาการหรืออะไรมายังไงบ้างครับ
เวลาที่เราพูดถึงการจัดการน้ำเนี่ยเราก็ต้องมองภาพใหญ่ในเชิงลุ่มน้ำนะคะ ในเชิงลุ่มน้ำแปลว่ามันก็คาบเกี่ยวหลายๆจังหวัด แต่ว่าเวลาที่เรามองเนี่ยเราก็ต้องมองที่เราพูดกันติดปากอะต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันก็ต้องมองแบบนั้นจริงๆ ซึ่ง concept ของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็คือต้นน้ำเนี่ยเราจะต้องเก็บน้ำไว้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็กลางน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ราบลุ่ม มีประชากร มีชุมชน มีคนอาศัยอยู่ มันก็จะเป็นลักษณะของการ ชะลอ อย่างเช่น มีแก้มลิง ขุดบ่อขุดสระชะลอเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ไปทำการเกษตรไปอุปโภคบริโภคอะไรเงี้ยแล้วพอถึงท้ายน้ำซึ่งส่วนใหญ่ก็คือมันจะออกทะเลออกอ่าวไทยหรือว่าออกไปจากลุ่ม แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรความลาดชันมันจะน้อยมากๆตอนนั้นก็จะต้องเร่งระบายเพราะถ้าน้ำมาแล้วไม่เร่งระบายตรงนี้มันก็จะท่วม concept ก็คือเก็บชะลอระบาย ทีนี้ เครื่องมือของการเก็บน้ำอะไรที่ใหญ่ เก็บให้ได้เยอะๆเราก็นึกถึงเขื่อนมาเป็นโครงสร้างอย่างแรกเพราะว่าเก็บได้เยอะแล้วก็ตอนแรกมันก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำก่อนแล้วพอเราใส่โครงสร้างในการที่จะควบคุมมันเปิดปิดมันปล่อยระบายให้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเขื่อนเราก็จะเรียกว่าเขื่อนเพราะฉะนั้นเขื่อนมันก็จะเป็นโครงสร้างแรกๆที่เรานึกถึงเวลาที่เราอยากเก็บน้ำไว้ได้เยอะๆอันนี้มันก็เป็น concept เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วประเทศไทยเนี่ยเรารู้จักเขื่อนตั้งแต่ตอนไหนที่คำว่าเขื่อน มาอยู่ในประเทศไทยก็ต้องบอกว่า ในสมัยก่อนยุคที่มีการก่อตั้งกรมง่ายๆก็คือกรมชลประทานซึ่งเป็นกรมที่รับผิดชอบในการเขาเรียกว่าพัฒนาแหล่งน้ำก็คือสร้างเขื่อนนั่นแหละพูดง่ายๆก็ตั้งแต่สมัยหม่อมหลวงชูชาติซึ่งคนในยุคนั้นอ่ะเขาก็ไปเรียนต่างประเทศกันต่างประเทศที่ไหนที่นิยมก็คือไปเรียนที่อเมริกา ทีนี้ที่อเมริกาเนี่ยมันก็แบบกว้างใหญ่เพราะมีการเก็บน้ำเหมือนกันก็พอไปดูงานมาเสร็จก็เห็นละว่ามันดีมันเก็บน้ำได้มากก็เลยเอาแนวคิดนั้นอะมาใช้ในเมืองไทยซึ่ง อิงตามอะไรก็คือต้องบอกว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยมันอิงตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมซึ่ง ก็ออกโดยสภาพัฒน์ก็จะมีการอัปเดตทุกๆ5ปี6ปีอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่แผนพัฒน์ฉบับแรกแผนพัฒน์ฉบับแรกก็ประมาณปี 2504 ซึ่ง ตอนนั้นก็เป็นยุคที่ เราเรียกว่าอะไรเมืองไทยเราก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเราก็มีพื้นที่ทำนาเยอะมีเกษตรกรเราก็อยากจะส่งออกข้าวเป็นที่หนึ่งของโลก ส่งออกข้าวเป็นที่หนึ่งของโลกก็ถามว่าปัจจัยการผลิตอะไรที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำ ก็แผนพัฒน์ฉบับที่1เนี่ยก็มีการเร่งที่จะพัฒนาเรื่องของเกษตรกรรมปลูกข้าวยังไงให้ได้เยอะๆก็เลยเป็นที่มาของการสร้างเขื่อน แรกเลยตอนนั้นก็คือเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเขื่อนทดน้ำ แล้วก็บวกเขื่อนเจ้าพระยาก็คือตอนนั้นมีโครงการเจ้าพระยาใหญ่ก็คือทุ่งเจ้าพระยาก็คือลุ่มเจ้าพระยาแล้วก็บวกท่าจีนไปด้วยก็เป็นเจ้าพระยาใหญ่ แล้วก็อีกเขื่อนหนึ่งที่เกิดในยุคนั้นก็คือเขื่อนแก่งกระจานก็คือ3เขื่อนเนี้ยเป็นเขื่อนยุคแรกตั้งแต่แผนพัฒน์ฉบับที่1ซึ่งก็เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะได้ปลูกข้าวได้เยอะๆทีนี้มันก็ต่อเนื่องมาถึงแผนพัฒน์ฉบับที่2ฉบับที่3ก็ไล่มาอีกสล็อตเป็น5ปี6ปีอะไรเงี้ยต่อเนื่องมาในช่วง3ฉบับของแผนพัฒน์เนี่ยก็จะมีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่คือสร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็พอมาถึงประมาณสักฉบับที่3เนี่ยก็เริ่มที่จะให้ความสำคัญเรื่องของระบบชลประทานมากขึ้นคือพอเราสร้างเขื่อนเนี่ยน้ำมันก็อยู่อย่างนั้นทำไงให้น้ำมาถึงแปลงนาก็คือต้องมีระบบชลประทานเพราะฉะนั้น ช่วงแผนพัฒน์ฉบับ3ฉบับแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ชลประทานเนี่ยเฟื่องฟูมากมีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่เยอะมากก็ เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วสร้างที่ไหนสร้างในป่าก็ไม่เป็นไรนี่เรามีป่าเยอะอยู่ในช่วงนั้นการสร้างในป่าก็ไม่ได้กระทบกับผู้คนได้ไฟฟ้าด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราอยากได้มากๆอยู่แล้วตอนนั้นใช่ไหมคะอย่างเขื่อนภูมิพลเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะว่าเราก็อยากได้ไฟฟ้าซึ่งก็เป็นปัจจัยที่สำคัญในการผลิตด้วยอย่างเงี้ย ทีนี้พอมาถึงพอเริ่มเร่งสร้างแล้วก็ใช้น้ำกันไปเยอะๆๆพอถึงฉบับที่4 5 6เนี่ย เริ่มมีสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เริ่มเห็นว่า พอตัดป่าไปเยอะสิ่งแวดล้อมก็เริ่มเสื่อมโทรมก็เริ่มมีปัญหาจากการพัฒนาพอฉบับ4 5 6ก็เริ่มมาให้ความสำคัญเรื่อง ของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้นไม่มีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่แบบเยอะมากเหมือนช่วงแรกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เริ่มมีความขัดแย้งของการใช้น้ำเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคน้ำอุตสาหกรรมอันนี้ก็เริ่มมีปัญหาละพอมาถึงแผนพัฒน์ฉบับที่7แผนพัฒน์ฉบับที่7เนี่ย หลังจากที่พยายามจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมมา3แผนแล้วนะคะ
ครับ
ถึงแผนพัฒน์ฉบับที่7ก็ยังแก้ไม่ได้ <laughs> ก็พอมาถึงแผนพัฒน์ฉบับที่7ก็บอกว่าเฮ้ยงี้ต้องเน้นแล้วว่าจะต้องไปแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม แล้วก็พูดถึงว่าจะต้องมีการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ แปลว่าอะไรแปลว่าการจัดการน้ำตั้งแต่แผนพัฒน์ฉบับที่1มาจนถึงฉบับที่6เนี่ยหลักๆคือกรมชลประทานเป็นหน่วยงานหลักที่สร้างเขื่อนพัฒนาแหล่งน้ำใช้น้ำเพื่อการเกษตรไม่มีคำว่าบูรณาการเกิดขึ้นพอมาถึงฉบับ7เห็นแล้วว่ามีปัญหาก็เน้นการบูรณาการ ก็การสร้างเขื่อนก็น้อยลงด้วยเพราะว่าป่าก็เหลือน้อย
ช่วงนั้นที่เกิดที่ผมเห็นว่าเกิดปัญหาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับที่เห็นว่าเริ่มมีปัญหา ช่วงนั้น
ตั้งแต่ปีประมาณ 2535 เนี่ยตอนนั้นเรามีอุตสาหกรรมเข้ามาในประเทศไทยแล้ว คือช่วงแรกๆมันยังเน้นไปที่เกษตรใช่ไหมคะพอเกษตรเราดีแล้วเนี่ยเราก็มองว่าอ่ะงั้นถ้าอย่างนั้นเราควรจะมีอุตสาหกรรมบ้างไหม พออุตสาหกรรมเริ่มเข้ามามันก็เริ่มมีความขัดแย้งในเรื่องการใช้น้ำเริ่มมีการแย่งน้ำกันระหว่างเกษตรกับอุตสาหกรรม พออุตสาหกรรมเข้ามาเนี่ยนอกจากเรื่องแย่งน้ำเนี่ยมันก็มีเรื่องของมลพิษที่เกิดขึ้นของเสียที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมก็คืออันนั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นประมาณช่วงแผนพัฒน์ฉบับที่567ช่วงประมาณปี2535เป็นต้นมาเรื่อยๆค่ะ
แล้วพวกอย่างปัญหา ของตัวที่เขาเรียกว่าสุขภาพน้ำเนี่ยเรื่องตะกอนที่เราการไปปิดกั้นทางน้ำแล้ว
อืม ค่ะ
น้ำปินต้นน้ำแล้วตะกอนท้ายน้ำเนี่ยเราได้มีการศึกษาหรือว่ามีในแผนพัฒนาอะไรพวกนี้ไหมก็ว่าการแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับหรือว่าไม่มีเลย
ไม่มีคือไม่มีอย่างชัดเจน เราก็พูดถึงแบบกว้างๆอะค่ะว่ามันมีปัญหาสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งถึงฉบับ12เนี่ยก็ไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงไปขนาดนั้นก็จะพูดกว้างๆว่ามันมีปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นมันมีปัญหาน้ำเน่าเสียอย่างเวลาที่เราพูดถึงน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าอย่างเช่นมันมีค่าสารอินทรีย์ลงไปในน้ำเยอะคือคุณภาพของน้ำอะแต่เราไม่ได้ไปพูดถึงตะกอนหรืออะไรแม้กระทั่งที่มันมี ข้อสังเกตว่าการสร้างเขื่อนภูมิพลเนี่ยมันทำให้ตะกอนเนี่ยมันลงมาไม่ถึงซึ่งมันมีผลต่อความสมบูรณ์ของท้ายน้ำเมื่อก่อนที่เวลาน้ำท่วมแล้วหลังน้ำท่วมเราจะทำนาได้ดีเพราะมีปุ๋ยหรือแม้กระทั่งตะกอนที่ลงไปถึงปากอ่าวแล้วก็เป็นอาหารของสัตว์อะไรแถวนั้นเรื่องของนิเวศอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีการพูดถึงอย่างชัดเจน คือเราเน้
เป็นสร้าง
นสร้างแล้วก็เราเน้นเรื่องของปากท้อง <laughs> เรื่องของ การพัฒนาแบบไปหน้าเรื่อยๆอ่ะ แล้วพอมีปัญหาก็ค่อยตามแก้เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาตรงไหนก็ไปแก้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการสร้างเขื่อนใช่ไหมก็คือหมายความว่าผมเข้าใจถูกไหมว่าตัวกรมชลประทานเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการที่สร้างเขื่อน
อืม อืม
สร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำแล้วทีเนี้ยน้ำที่เราใช้กันเนี่ย ใครเป็นคนรับผิดชอบดูแลหรือว่าก็ยังเป็นกรมชลเหมือนเดิมในการส่งน้ำเข้ามาให้ชาวบ้านหรือว่าให้คนในตัวเมืองใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
กรมชลประทานเนี่ยเขามีหน้าที่ในการจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรซึ่งเขื่อนคือมันเริ่มต้นมาจากตรงนั้นแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเขื่อนเพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้าเพราะฉะนั้น หน่วยงานที่ดูแลในการจัดสรรน้ำเป็นหลักก็คืออันที่หนึ่งกรมชลประทาน คือเขื่อน เรียกว่าอะไรก็จำนวนเยอะมากนะก็คือแน่นอนว่าเพื่อการส่วนใหญ่ก็คือมันอาจจะเป็นอเนกประสงค์แต่คำว่าอเนกประสงค์เนี่ยวัตถุประสงค์แรกก็คือเพื่อการเกษตรแล้วก็ถ้าเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยอย่างเช่นเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์เนี้ย เขาก็อยู่เขื่อนจะอยู่ภายใต้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแต่ว่าการบริหารจัดการเนี่ยจะเป็นลักษณะของบอร์ด ที่จะปล่อยน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ในช่วงภาวะน้ำมากเนี่ยจะเก็บน้ำเท่าไหร่ไม่ให้กระทบกับเสถียรภาพของเขื่อนความปลอดภัยท้ายเขื่อนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ในหน้าแล้งเนี่ยจะปล่อยน้ำเท่าไหร่ก็คือเพื่อให้ท้ายน้ำเกษตรเนี่ยมีน้ำใช้ก็จะเป็นบอร์ดที่มีทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีชลประทานมีหลายๆส่วนของจังหวัดอะไรเงี้ยที่เข้ามาประชุมด้วยกันเพื่อจัดสรรน้ำอันนี้คือเฉพาะน้ำที่ส่งไปให้แต่ว่า หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการเอาน้ำไปใช้ประโยชน์ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของการเอาน้ำไปใช้ประโยชน์มันก็จะมีอย่างเช่นการประปาภูมิภาคการประปานครหลวงก็เกี่ยวข้องกับน้ำ หรือหน่วยงานอื่นๆที่เรารู้สึกว่าอาจจะเราไม่ได้คิดว่าเขาเกี่ยวกับน้ำโดยตรงแต่เขาก็มีภารกิจที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกรมโยธาธิการและผังเมืองอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องระบายน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองแล้วก็ไอ้พวก กำแพงกันน้ำท่วมอะไรเงี้ยเวลาปล่อยน้ำมาสมมุติว่าในภาวะที่ฝนตกเยอะเขื่อนก็ต้องระบายน้ำทั้ง เพื่อป้องกันอะไรอะเสถียรภาพของเขื่อนด้วยอะไรต่างๆการบริหารจัดการปล่อยยังไงให้น้ำไม่ท่วมอ่ะก็ต้องมีกำแพง การท่วมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นงานของกรมโยธาแล้วก็เรื่องของในลำน้ำก็จะเป็นงานของเจ้าท่าอีกรวมๆก็คือ เราก็อย่างที่เราคิดว่าชลประทานเป็นหน่วยงานหลักอันนั้นก็ใช่เพราะเขาดูแลเขื่อนเป็นหลักนะคะแต่ว่ามันก็มีหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงานน้ำก็อีก20กว่าหน่วยงานแล้วก็กระจายอยู่ตามกระทรวงต่างๆซึ่งแต่ละหน่วยงานเนี่ยถือเป็นหน่วยงานปฏิบัติทั้งหมดคือมีพันธกิจของตัวเองก็จะต้องทำ1 2 3 4เพื่อตอบสนองพันธกิจของตัวเองให้ได้ให้บรรลุเป้าอะไรเงี้ยแต่อย่างหน่วยงานที่ไม่ได้เป็นพันธกิจโดยตรงอย่างกรมโยเนี่ยเขาก็มีส่วนที่เกี่ยวกับน้ำเพราะฉะนั้นเขาต้องทำเพื่อตอบพันธกิจด้านน้ำพอเป็นหน่วยงานปฏิบัติทั้งหมดเนี่ย แล้วอยู่ต่างกระทรวงกันเนี่ยเราก็จะมองเห็นภาพว่าแล้วคำว่าบูรณาการตามแผนพระฉบับที่7เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็จนถึงทุกวันนี้คำว่าบูรณาการก็ไม่มีจริงก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นจริง
ก็คือยังต่างคนต่างทำ
ใช่ต่างคนต่างก็ทำตามภารกิจตัวเอง
การได้น้ำมาเนี่ยมันมีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะทีเนี้ย
อืม
พอเรามาพูดถึงที่เราถามกันว่าตัวเขื่อนในการสร้างน้ำเนี่ย ประเทศไทยนะตอนเนี้ยผมอยากรู้ว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยมันก็เราก็เปิดอ่ะเราเปิดน้ำมันก็ไหลก็คือเหมือนก็ว่าเรามีน้ำใช้เนี่ยมันก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมอย่างเงี้ยแล้วผมอยากรู้ว่าในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยน้ำที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเพียงพอจริงๆ
อืม ค่ะ
หรือไม่พอเพราะว่ามันก็ยังมีแผนที่เขาตัวต้องการสร้างเขื่อนอย่างที่อาจารย์บอกเองก็มีปัญหาการขัดแย้งของตัว น้ำระหว่างอุตสาหกรรมกับบริโภคเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยคือภาพรวมจริงๆแล้ว น้ำเนี่ยมันพอหรือไม่พอครับ ถ้าถามคร่าว
อืม ก็ถามว่าที่ผ่านมาเรามีภาพจำของน้ำขาดแคลนหรือน้ำท่วมมากกว่ากัน คือถ้า เอาแค่ว่าความรู้สึกของเราอะเรามีภาพจำของการเปิดก๊อกแล้วน้ำไม่ไหลหรือมีภาพจำของการที่แบบฝนตกแล้วตกใจเสมออะเรามีภาพจำอันไหนมากกว่ากันมันก็พอจะตอบได้ว่า จริงๆแล้วประเทศไทยไม่ได้ขาดน้ำ ประมาณแต่ว่าเรามีปัญหาในการเก็บน้ำคือเรามีปัญหาเรื่องของ space and time space and time คืออะไรคือณเวลาที่เราอยากได้น้ำอ่ะมันไม่มีน้ำแต่ณเวลาที่เราไม่ต้องการอ่ะมันก็มีเยอะเหลือเกินเงี้ยหรือณพื้นที่ตรงนี้ที่เราไม่ต้องการมันก็มีเยอะแต่ณพื้นที่ตรงนู้นมันก็ไม่มีน้ำคือมันไม่เหมาะเจาะกัน ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่ในหน้าฝนเราก็เผชิญกับเรื่องน้ำท่วมพอหมดฝนปุ๊บเราก็ประกาศแล้งน้ำขาดแคลนทันทีนี่คือสรุปได้ว่า เรามีปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการ ในประเทศไทยเนี่ย ประมาณน้ำที่เราเก็บได้กับน้ำที่เราปล่อยไหลออกทะเลเนี่ยประมาณ 70% คือน้ำที่เราปล่อยทิ้งไปคือไม่ได้เก็บ นี่หักจากแบบส่วนที่เก็บ จากการที่เรามีเขื่อนมีบึงมีสระแล้วก็ใช้ประโยชน์แล้วมีส่วนที่ออกไปอีกเกินครึ่งที่เราปล่อยทิ้งน้ำทะเลโดยที่เราเก็บไม่ได้
ก็เลยเป็นแบบคำว่าคำอย่างนี้ด้วยครับก็มันถูกปล่อยทิ้งเราก็เลยต้องสร้างเขื่อนเพื่อเก็บกักน้ำ
อ่า อ่า ใช่ คือ จริงๆมันก็ถูกอะ ว่าเราก็ต้องหาที่เก็บน้ำแต่ว่ามันจะหาที่เก็บในลักษณะไหนไงเขื่อนมันอาจจะไม่ใช่คำตอบของการเก็บน้ำในยุคสมัยนี้แล้วก็ได้ ก็ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นเมื่อกี้ที่บอกว่าในสมัยก่อนสมัยปี 2504 2500อ่ะเราสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ได้เพราะสร้างในป่าไม่กระทบคนก็สร้างได้มีประโยชน์แต่ถึงณทุกวันนี้เนี่ย ป่าไม้เนี่ยซึ่งเหลืออยู่แค่ 30% แล้วลดลงไปทุกปีทุกปีเนี่ยป่าไม้ป่าสมบูรณ์เนี่ยอย่าพูดถึงเลย <laughs> พอจะสร้างเขื่อนทีไรก็บอกว่าไอ้ป่าอนุรักษ์เนี่ยมันเสื่อมโทรมไปแล้วเงี้ยมีปัญหาแบบนี้ทุกทีคือเรามีป่าสมบูรณ์ที่น้อยมากแล้วเขื่อนเวลามันสร้างมันสร้างที่ไหนมันสร้างในป่า ป่าเรามีน้อยอะถ้าอย่างนั้นมาสร้างขยับออกมาขอบป่า ขอบป่าก็ได้อาจจะคงไม่กระทบป่าก็ไม่ต้องทะเลาะกับนักอนุรักษ์ก็จะทะเลาะกับคนแทนทะเลาะกับผู้คนแทน มันอาจจะไม่ด้วยการเปลี่ยนแปลงการใช้พื้นที่ที่มันเป็นแบบนี้มันก็มีข้อจำกัดของการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่คือสร้างไม่ได้แล้วพูดง่ายๆตอนนี้เขื่อนขนาดใหญ่สร้างไม่ได้แล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่างช่วง ปีที่แล้วหรือปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำท่วมเจ้าพระยาเนี่ย เราจะเห็นว่า ฝนมันตกที่ท้ายอ่าง มันไม่ได้ไปตกในอ่าง หลายๆพื้นที่เนี่ยอ่างเนี่ยมันเรียกว่าอะไรอ่างไม่เต็มอ่ะพูดง่ายๆแต่ว่าฝนมาตกท้ายอ่างแล้วก็ท่วมกันเละเทะอยู่ท้ายอ่างคือมันไม่เหมือนเดิมแล้วพฤติกรรมของฝนอะจากที่เราบอกว่าโลกรวนการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมันแสดงให้เห็นชัดมากๆเอาถ้ายกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่เห็นชัดไม่เกี่ยวกับเรื่องของเขื่อนก็คือในกรุงเทพฝนที่ผ่านมาเนี่ยฝนรับน้องท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยเห็นชัดมากเลยว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมีจริง ปกติเราออกแบบ ท่อระบายน้ำฝนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 76 มิลลิเมตรต่อชั่วโมง แต่ปีที่แล้วเนี่ยฝนที่ตกมาแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย ประมาณ100 120 180 คือ 2 เท่า 3 เท่า แล้วตกแช่ตกแบบไม่เคยตกแบบนี้มาก่อน ถ้าบอกว่าไม่ใช่แบบจะรับน้องแรงขนาดนี้ก็คือนึกไม่ออกว่า มันคือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศใช่ไหมที่การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่พฤติกรรมฝนเปลี่ยน มันตกที่ที่มันไม่เคยตกที่ที่มันตกน้อยมันตกเยอะและการบริหารจัดการยาก เพราะฉะนั้นเขื่อนมันอาจจะไม่ใช่คำตอบของการที่จะเก็บน้ำให้ได้เยอะๆแล้วก็ได้
อันนี้อยากถามเพิ่มเติมจากตัวประเด็นของตัวน้ำท่วมนะครับ ที่เราจะมาพูดถึงอย่างเคสที่เราเห็นนะก็คือปี 65 ที่ผ่านมาก็คือมันมีน้ำท่วมใหญ่
อืม
คนก็มักจะมาเปรียบเทียบกับตัว 54 ว่าเอ้ยมันจะเกิดท่วมเหมือนแบบนั้นไหมอันนี้มันก็มีเรื่องของตัวฝนเข้ามา
อืม
ซึ่งถ้าเราติดตามข่าวบางข่าวเนี่ยมันก็มีข่าวที่บอกว่าน้ำล้นเขื่อนอะไรอะไรมาแบบอะไรแบบนี้มาเป็นสักระยะเงี้ยคือจริงๆอยากจะรู้ว่าไอเหตุการณ์ ครั้งนั้นนะที่น้ำท่วม 54 กับ 65 เนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมครับ
พฤติกรรมฝนมันก็ไม่เหมือนกัน คือตอน 54 เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำมันเต็มเขื่อนขนาดใหญ่ไปก่อนแล้ว คือพอฝนมันต่อเนื่องหลายลูกด้วยตอนนั้นถ้าจำได้นะคะ 4-5 ลูก มันไล่กันมา แล้วเขื่อนเนี่ยมันเต็มไปตั้งแต่แบบ ฝนลูกแรกๆไปละ แล้วพอฝนลูกหลังๆมาเนี่ย น้ำมันมาตกท้ายเขื่อนด้วย ซึ่งพอมันไปตกเหนือเขื่อน เขื่อนก็ไม่สามารถที่จะรับได้ เขื่อนก็ต้องพยายามปล่อยน้ำออก เพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยของเขื่อน ก็มีเรื่องแบบ ถ้ารับเพิ่มแล้วเขื่อนจะแตกไหมอะไรเงี้ยเขาก็มีเกณฑ์การบริหารจัดการของเขา เขาก็ต้องปล่อยน้ำมาบางส่วน ทีนี้ฝนอีกส่วนหนึ่งมันก็มาตกอยู่ท้ายอ่างด้วย คือน้ำทั้งสองส่วนอะที่ทำให้เกิดน้ำท่วมปี 54 ซึ่งน้ำเยอะไหมเยอะมากแล้วก็เยอะจริงๆ อันนั้นคือ 54 ทีนี้ของปี 65 เนี่ยไม่เหมือนกัน ของปี 65 นี่คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าเขื่อนไม่เต็ม ฝนมาตกท้ายอ่าง อันนั้นคือช่วงแรกๆอะนะคะ ช่วงแรกๆฝนมาตกท้ายอ่างก็จำได้ว่าคือฝนมาเร็วด้วยปีที่แล้วอะไม่มีฝนทิ้งช่วงเลยนะ ปกติมันจะมีช่วงที่ฝนทิ้งช่วง แต่ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีฝนทิ้งช่วงเลย ฝนมาเร็ว แล้วฝนก็มาเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่าลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยท่วมไปหนึ่งละลอกก่อนละ เสร็จแล้วก็มีพายุอีกลูกหนึ่งที่มา ทีนี้พอไอพายุอีกลูกหนึ่งที่มาเนี่ยก็ ส่งผลกระทบถึงด้านบนด้านบนเนี่ยก็โอเคนะ มันก็มาเก็บเพิ่มในอ่างได้ แต่มันก็ ต้องเร่งทยอยออกมา และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ดันมาตกที่ท่าจีนอีกเงี้ย คือมันตกกระจายไปหมดเลยอะของปีที่แล้วมันไม่เหมือนของปี 54 ถามว่า สาเหตุของการท่วมมันต่างกันไหมต่าง แต่สิ่งที่ปรากฏคือมันก็ท่วมเหมือนกัน แล้วผู้คนประชาชนเขาก็จะบอกว่าอะไรยังไงไม่รู้อะแต่สุดท้ายก็คือเขาก็เดือดร้อนเหมือนปี54หรือบางพื้นที่เนี่ยหนักกว่าปี54ด้วยซ้ำอย่างสิงห์บุรีอ่างทองเงี้ยหรือกระทั่งท่าจีเนี่ยเขาบอกว่าสุพรรณบุรีด้วยเขาบอกว่าหนักกว่าปี54ด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าพฤติกรรมของน้ำพฤติกรรมของฝนมันเปลี่ยนมันไม่เหมือนเดิมอะไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมอยู่แล้วแต่ว่าความเดือดร้อนอะ มันเกิดขึ้นเหมือนเดิมมันจะมากขึ้นหรือน้อยลงแต่ณภาวะที่เราจุ่มอยู่ในน้ำอะ เราก็จะรู้สึกเดือดร้อนเสมออันนั้นแน่นอน
คือทำไมเรายังวนอยู่กับตัว10ปีเนี่ย10ปีที่ผ่านมาก็เหมือนกับว่าเรามีการพูดถึงเรื่องการบูรณาการแต่ว่าเราก็ยังไม่
อืม ก็ไม่บู
การบูรณาการ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยคือมันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าที่แบบเขาต้องแบบดึงเขื่อนออกมาทำไมต้องมีการสร้างเขื่อนอะไรเงี้ย
อาจารย์คิดว่าเรา ถ้าสมมติว่าอะเราข้ามเรื่องงบประมาณมาก่อนข้ามเรื่องงบประมาณมาก่อนเราโลกสวยๆก่อนเราโลกสวยๆต้องบอกว่าราชการไทยเรายึดติดอยู่กับกรอบเดิม ยึดติดอยู่กับไอ้ mindset เดิมๆเพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนมาที่เราก็จะใช้วิธีเดิมๆมาตลอดอย่างที่อาจารย์บอกว่า คือเราไม่ขยับไปเราไม่มองไปข้างหน้า เราไม่มองรอบๆบ้านไม่ได้มองโลกเลยว่าอะไรต่างๆมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วแต่เราก็ยังคิดว่า มีเขื่อนสิถึงจะเก็บน้ำได้มากเพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาที่มีฝนตกน้ำท่วมเนี่ยก็จะต้องบอกว่าอ้าวก็น้ำมันเยอะก็ต้องหาสร้างเขื่อนสิจะได้เก็บน้ำได้เยอะๆ คือเรามีชุดความคิดที่โบราณอะเราไม่คิดอะไรที่ใหม่เลยอะเราเอาแบบสิ่งที่ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษคิดให้กรมชลประทานตั้งมา120ปีเราก็ยังเอาชุดความคิดนั้นอะมาใช้อยู่เลยอะทั้งๆที่อะไรอะโลกเปลี่ยนน้ำทะเลก็เพิ่มขึ้นมาทุกปีทุกปีปีละ0 จุดเท่าไหร่เซนแล้วก็ องค์การอากาศของโลกก็มีการคาดการณ์ว่าภายในปี 2030 กรุงเทพอาจจะจมถ้าเราไม่ทำอะไรกันเลยอ่ะแล้วเราอะทำอะไรเราก็ยังไม่ได้ขยับทำอะไรเลยเรายังอยากสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ในป่าพื้นที่ป่าซึ่งมีแค่ 30% เป้าหมายมีคือ 40% แต่เรายังมีอีก5เขื่อนใหญ่ในพื้นที่ป่าเขาใหญ่ป่ามรดกโลกแล้วก็อยากสร้างเขื่อน5ปีที่แล้วก็สร้างมาตั้งเยอะแล้วยังไม่พออีกเหรออย่างเงี้ยคำถามก็คือเปลี่ยนเราได้ไหมอะ mindset ของการบริหารจัดการน้ำอะเปลี่ยนได้ไหมอะ
เป็นเรื่องของตัวการบริหาร ที่
อืม
ยังอยู่ที่ยังคงอยู่เหมือนเดิม
อืม
ดีกว่าที่เขาไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแล้ว ถ้าเรามอง step ถัดไปเนี่ย มันต้องเปลี่ยนแล้วมันต้องเปลี่ยนแล้วแต่ตอนเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยกว่าที่เปลี่ยนเนี่ยนะตอนเนี้ยสมมติว่าในตัวผมเองหรือว่าถ้าเราไม่พูดถึงรัฐบาลเนี่ย อาจารย์ อยากจะฝากอะไรหรือว่ามีคำแนะนำว่าเราควรเริ่มต้นทำอะไรก่อน ในอันดับแรกเพราะว่าเวลามองเรื่องน้ำเนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวป่านะครับใช่แบบว่าป่าเราก็ปลูกฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเห็นชัดเจนแต่ว่าน้ำอ่ะมันไหลมาตลอดสายมันก็ยังคงอยู่อย่างนั้นนะในมุมมองของภาคการจัดการผมมองว่ามันจัดการยากกว่ามันต้องใช้หลายภาคส่วนนะป่ามันก็เป็นก็ยอมของพื้นที่ไปแต่น้ำเนี่ยมันเป็นภาพรวมเนี่ย มีเราสามารถทำอะไรได้บ้างครับในระดับตัวบุคคล
เอาแบบใน ภาพใหญ่ก่อนละกันก่อนที่จะไปตัวบุคคล คือ วิธีการที่เราจะเก็บน้ำ ทั้งเพื่อช่วยภัยท่วมภัยแล้งเนี่ยมันต้องเปลี่ยน การบริหารจัดการน้ำแบบที่เราพูดมาตลอดอะแบบ top down มันใช้ไม่ได้แล้วมันก็ใช้ไม่ได้จริงๆข้างบนจะสั่งว่าจะสร้างอ่างตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้ว มันเป็นเรื่องของการช่วยคิดช่วยทำจริงๆ แล้วก็เราเคยบอกว่าเราจะกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นให้ชุมชนเขาได้แก้ปัญหาของตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง strengthening อ่ะคือทำให้เขาทำได้จริงๆอ่ะไม่ใช่ว่า เรามีพรบถ่ายโอนกระจายอำนาจตั้งแต่ปี 2552 จนถึงทุกวันนี้เนี่ยท้องถิ่นก็ได้งบเรื่องน้ำแบบ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บกระจุงกระจิ๋มมากแล้วก็วิธีการขอก็งงๆท้องถิ่นเขาก็ไม่มีทางเข้มแข็งที่จะแก้ปัญหาอะไรได้ คือเราต้องทำให้ท้องถิ่นเขา เข้มแข็งสามารถที่จะแก้ปัญหาน้ำได้ด้วยตัวเองซึ่งจะทำได้ยังไงเราก็ต้องให้งบประมาณเขาให้เขาทำได้ คือทำยังไงให้การได้มาซึ่งงบประมาณมันง่ายกว่าเดิมแต่การตรวจสอบให้มันเข้มข้น คือมีการตรวจสอบว่าเอางบไปใช้แล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพประสิทธิผลแก้ปัญหาในชุมชนได้จริงๆนะแบบนั้นอ่ะ เขาก็จะมีกำลังใจในการที่จะทำคือทุกวันนี้งบมันได้ยากมากท้องถิ่นเขาก็ทำไม่ได้ด้วยตัวแม้จะมีพรบเป็น เหมือนเป็นอะไรอ่ะ เหมือนเป็นพ r พกันด้าเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะที่มันใช้งานได้ไม่ได้จริงๆอ่ะคือต้องให้ท้องถิ่นเขาแก้ปัญหาเรื่องน้ำในชุมชนให้ได้
อย่างสุดท้ายแล้วอยากจะถามอยากให้อาจารย์ ฝากถึงประเด็นเหล่านี้ว่า สรุปแล้วเขื่อน มีเขื่อนหรือไม่มีเขื่อนเนี่ยมันดีกว่ากันครับ
จริงๆอาจารย์เป็นอาจารย์วิศวกรรมทรัพยากรน้ำ ในภาควิชาเราก็คือสอนนิสิตออกแบบเขื่อน การมีเขื่อนดีไหมดี ถ้าเราใช้เขื่อนได้สมกับประโยชน์ที่มันควรสร้างให้เรา เขื่อนที่มีอยู่แล้วดีแล้วใช้ให้เต็มที่ให้เกิดประโยชน์ที่สุดบริหารจัดการให้ดี จะทำอะไรที่จะทำให้มันมีประโยชน์ได้มากกว่าเดิมเชื่อมโยงอะไรทำแต่พอแล้ว ไม่ต้องสร้างเพิ่มแล้วบริบทของพื้นที่บริบทของสิ่งแวดล้อมบริบทของโลกมันเปลี่ยนไปจนการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดที่มีในตอนนี้แล้ว ถ้าจะให้อาจารย์ให้คำแนะนำก็คือทุกคนควรจะ เปิดใจ อย่าติดอยู่กับกรอบเดิมๆของการที่จะแก้ปัญหาน้ำ เปิดใจแล้วก็มันอาจจะมีวิธีใหม่ๆ มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เอาเข้ามาใช้ ให้เราใช้น้ำได้สร้างประโยชน์ได้มากกว่าเดิม มันมีเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้ คือถ้าเราเปิดใจเนี่ยเราจะเห็นอะไรอีกเยอะมาก แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราติดอยู่ในกรอบเดิม ซึ่ง ก็นั่นแหละกลับมาตอบคำถามว่าตกลงเขื่อนดีหรือไม่ดีอาจารย์ก็ต้องบอกว่าเขื่อนมันดี ถ้าเราสร้างมาแล้วก็ใช้มันให้คุ้มค่ากับที่ได้สร้างมาแล้ว แต่การที่จะสร้างเขื่อนขนาดใหญ่อีกต่อไปในประเทศไทยอาจารย์คิดว่าไม่เหมาะสมแล้ว แล้วก็ด้วยทรัพยากรที่มีโครงสร้างชลศาสตร์ที่มี ใช้มันอย่างเต็มที่ใช้เทคโนโลยีมาช่วย และให้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงผู้คน ร้อยเรียงให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน อย่าแบบแยกคิดแยกทำเป็นท่อนๆเป็นส่วนๆ เพราะมันทุกเรื่องมันจะมีคนที่เดือดร้อนอะอาจารย์คิดว่าแบบนั้น